อ่าพี่จ๋าพี่จ๋ามาแล้ว อ่านี่ครับเจ้าของมาแล้วทุกคนพี่จ๋ามาแล้ว พี่จ๋าเลยครับเจ้าของมาเอง ขอบคุณครับพี่จ๋าขอบคุณนะพี่จ๋าพี่จ๋าขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่จ๋า เจ้าของบริษัทมาเองเลย <laughs> เออ วันนี้ ไม่ไม่ไม่ได้ขายของให้พี่จ๋าหลายวันแล้วพี่จ๋า วันนี้ก็เลยมาขายของให้พี่จ๋าเลยทุกคนทุกคนฝากพี่จ๋าเลยนะพี่จ๋า นี่เลยเจ้าของครับผมเจ้าของนี่เลย สลามก็ตัง ขอบคุณครับน้องโอ้โหมาแค่อีก อย่ามาแค่เลยได้ของขวัญวันนี้ ได้ของขวัญเยอะมากเลยขอบคุณครับน้อง อุดหนุนแล้วยังส่งของขวัญให้ด้วยนะจ๊ะน้องจ๋าขอบคุณครับขอให้รวยๆเฮงๆนะขอให้รวยๆเฮงๆนะ เออเมื่อวาน
ขอบคุณทุกออเดอร์ขอบคุณทุกของขวัญนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณพี่จ๋าขอบคุณพี่นกขอบคุณน้องๆที่อุดหนุนแล้วก็ให้ของขวัญนะครับผมจำชื่อใครไม่ได้ก็กราบขออภัยนะจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณทุกคนเลยจ้า